MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆในแวดวงการตลาดทั่วโลกที่น่าสนใจนำมาสรุปให้รับฟังกันค่ะ ณ ปัจจุบันแม้การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ทวีความรุนแรงส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายอุตสาหกรรมต่างได้รับผลกระทบมากมาย แต่การจับจ่ายใช้สอยก็ยังคงมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของผู้คน ซึ่งการช้อปปิ้งในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปจากการซื้อของในร้านค้าเป็นการซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกและลดความเสี่ยงแก่ทั้งสองฝ่าย วันนี้เราจึงได้นำบทความ 7 เคล็ดลับในการเข้าถึงนักช้อปออนไลน์ยุค Millennial และ Gen Z มาฝากกันค่ะ นักช็อปในยุค Millennial และ Gen Z ได้ปรับกลยุทธ์การโฆษณาแบบดั้งเดิมที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อไปอย่างสิ้นเชิง กลุ่มนักช็อปผู้คลั่งไคล้เทคโนโลยีเหล่านี้ต่างคาดหวังว่าจะได้รับความบันเทิงและการมีส่วนร่วมกับกระบวนการซื้อทั้งหมดค่ะ โดยที่แบรนด์จะต้องทำหน้าที่มอบคุณค่าและประโยชน์ในช่วงเวลาที่เหมาะสม หากคุณมีความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับคนสองกลุ่มนี้ โฆษณาของคุณจะต้องมีความเป็นส่วนตัวและเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเขา ด้วยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ที่ดึงดูดนักช็อปแต่ละรายด้วยค่ะ การใช้จ่ายออนไลน์ของ Gen Z และ Millennial เพิ่มขึ้นกว่า 33% นับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดใหญ่ โดยโฆษณาออนไลน์ได้กำหนดพฤติกรรมเกือบ 1 ใน 4 ของผู้ซื้อ Gen Z ในสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าโฆษณาออนไลน์มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของพวกเขาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และ 42% ของพวกเขาคลิกโฆษณาที่ตรงกับความสนใจมากกว่าเมื่อก่อนค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่านักช็อปมากกว่า 60% ที่อายุน้อย รู้สึกว่าพวกเขาได้รับแนวคิดใหม่ๆในการซื้อสินค้าจากโฆษณาออนไลน์อีกด้วยค่ะ และนี่คือเคล็ดลับ 7 ข้อในการดึงดูดความสนใจในการซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ 1. ทำให้เนื้อหาสั้นและโต้ตอบได้ โฆษณาออนไลน์ การซื้อสินค้าออนไลน์ วิดีโอซื้อสินค้า เป็นตัวกระตุ้นรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ผู้ใช้ซื้อสินค้าได้โดยตรงจากตัวโฆษณา ซึ่งเพิ่มการมีส่วนร่วมของแบรนด์ด้วยค่ะ 2. คิดอย่างสร้างสรรค์จากสิ่งที่เป็นคุณ ผู้ซื้อมักจะเห็นเนื้อหาโฆษณาที่มีคุณภาพบนเว็บไซต์ที่พวกเขาเยี่ยมชม โดย 54% ชอบแบรนด์ที่สามารถรวมเข้ากับบทบรรณาธิการที่พวกเขากำลังอ่านทางออนไลน์ หากแบรนด์มีทีมผลิตที่สร้างสรรค์ก็จะถูกค้นเจอเนื้อหาบทความของแบรนด์ผ่านประสบการณ์ที่สมจริงอีกด้วยค่ะ 3. ทำให้ผู้ชมเข้าไปดื่มด่ำอยู่ในโลกของคุณ การมีแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเพื่อให้ผู้ซื้อได้เห็น สัมผัส และรับรู้ประสบการณ์จากทุกที่ สามารถกระตุ้นยอดขายได้ค่ะ XR หรือการนำเทคโนโลยีอย่าง AR VR และ 3D ทำให้การโฆษณามีการโต้ตอบที่ไม่มีใครเทียบได้ ผู้ชมที่มีอายุน้อยได้ทดลองใช้ก่อนซื้อ นั่นคือเหตุผลที่ 63% ของ Millennial และ Gen Z มีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าจากแบรนด์ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมในการโฆษณาค่ะ 4. ข้อเสนอที่สะดวกสบาย แม้ผู้ซื้อ Gen Z และ Millennial อาจจะอายุน้อย แต่มีประสบการณ์และเป็นนักล่าข้อตกลงเลยล่ะค่ะ ผู้บริโภคที่อายุน้อยมากกว่า 41% รายงานว่ากำลังมองหาคูปอง โฆษณาที่สามารถโชว์ดีลในบริบทที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้การโชว์ผลิตภัณฑ์ที่ผู้ซื้อมองหาอยู่นั้น คุณต้องคำนึงถึงงบประมาณของพวกเขา ด้วยการมอบส่วนลดที่ดึงดูดใจแบบที่ไม่ต้องมองหาจากที่ไหนได้อีก 5. ความเป็นส่วนบุคคลเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการค้นหา เทคโนโลยีการโฆษณาผลิตภัณฑ์แบบไดนามิกหรือ DPA สามารถนำความรู้สึกตื่นเต้นซึ่งจะทำให้นักช็อปได้ค้นพบสินค้าที่ทำขึ้นเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ รูปแบบ DPA สร้างขึ้นเพื่อคำนึงถึงความสนใจเฉพาะของแต่ละบุคคล โดยดึงโฆษณาเฉพาะจากฟีดผลิตภัณฑ์ของคุณและบริการตามพฤติกรรมของนักช็อปรายบุคคลเลยล่ะค่ะ 6. ชักจูงพวกเขาให้ช้อปปิ้งตามความสนใจ นักช็อปรุ่นเยาว์ให้ความสำคัญกับแบรนด์และผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับความสนใจเฉพาะตัว อย่างตลาด Yahoo Shop ที่กำลังจะมีขึ้นจะเป็นสนามเด็กเล่นที่ผู้ซื้อสามารถค้นหาสินค้าที่สะท้อนถึงความหลงใหลของตนเองได้ เปรียบเป็นห้างสรรพสินค้าเสมือนจริงที่สร้างขึ้นสำหรับผู้ใช้แต่ละรายบุคคลเลยล่ะค่ะ 7. อย่าเพิกเฉยอีเมล นักการตลาดส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญในการเชื่อมต่อกับผู้ซื้อ Gen Z ผ่านโซเชียลมีเดีย แต่ลืมไปว่าอีเมลเป็นสิ่งที่ควรส่ง เพราะผู้ซื้อ Gen Z กว่า 58% มักตรวจสอบอีเมลอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดนั้นคือ 7 เคล็ดลับในการเข้าถึงนักช็อป Millennial และ Gen Z ที่เรานำมาฝากกันค่ะ การเข้าใจนักช็อปรุ่นต่างๆ รวมถึงรู้วิธีสร้างประสบการณ์เพื่อตอบสนองความต้องการประจำวันของพวกเขาได้ เป็นสิ่งสำคัญที่นักการตลาดควรปรับตัวเพื่อให้แบรนด์อยู่รอดต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง EP หน้าจะกลับมาพบกันเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยค่ะ